สัญญาณบอกว่าคุณหน้าตาดี เคยสงสัยไหมว่า ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่นหรือเปล่า วัยรุ่นหลายคนอาจจะยังไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง แต่จริงๆ แล้ว มีสัญญาณรอบตัวที่บอกว่าคุณมีเสน่ห์หนึ่งลองสังเกตว่ามีคนแอบมองคุณอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมห้อง หรือคนที่เดินสวนกัน นั่นอาจเป็นเพราะพวกเขาสะดุดตากับความน่าสนใจของคุณก็ได้ สอง บางครั้งคุณอาจจะได้รับรอยยิ้มจากคนที่ไม่รู้จัก นั่นแสดงว่าคุณมีบางอย่างที่ดึงดูดใจพวกเขาโดยไม่รู้ตัว สาม คุณได้รับคำชมเล็กๆ น้อยๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่เช่น เพื่อนทักว่าวันนี้ดูดีจัง หรือเสื้อตัวนี้สวยนะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้ว สี่ เคยไหมที่อยู่ดีๆ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างเต็มใจ บางทีความน่ารักของคุณอาจเป็นแรงจูงใจให้พวกเขาอยากทำดีด้วยก็ได้ ห้า การถูกชวนคุยเช่น มีคนเข้ามาสนทนากับคุณอย่างเป็นธรรมชาติ นั่นอาจเป็นเพราะพวกเขาสนใจในตัวคุณ ไม่ใช่แค่เรื่องที่คุณพูดเท่านั้น จำไว้ว่า ความสวยงามไม่ได้มีแค่ภายนอก แต่ยังรวมถึงความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเองด้วย จงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น แล้วเสน่ห์ของคุณจะเปล่งประกายออกมาเอง